ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะฮะที่เข้ามารับชมช่องแอดทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะฮะสมาชิกนะก็สวัสดีนะฮะทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาติดตามช่องนะครับ ก่อนอื่นนะฮะสมาชิกนะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะครับในงวด ประจำวันที่ 1/12/64 นะฮะจะลงเป็นคลิปแรกนะครับผมก็จะมาลงนะฮะ สูตรเก่านะฮะเด่นล่างตัวเดียวต่อจากงวดที่แล้วนะครับให้สมาชิกได้รับชมกันนะฮะสูตรนี้จะลงในช่องแอดทอนนักคำนวณนี่นะฮะ นะครับงวดที่แล้วได้7นี่ นะครับ ลงทั้งหน้าเฟซทั้งกลุ่มที่ผมเป็นแอดมินอยู่สูตรนี้คนจะติดตามเยอะนะฮะสมาชิกนะเดี๋ยวก็จะมาลงให้เป็น คลิปแรกเลยนะฮะสมาชิกให้สมาชิกพิจารณาแล้วก็จะเป็น มี สูตรที่2ในคลิปนี้เด่นล่างตัวเดียวนะฮะสูตรเก่าเหมือนกันนะฮะ งวดที่ออกงวดวันที่ 1/11/64 มันได้เลข6นะฮะมันหลุด งวดเมื่อกี้นี้ผมก็ยังมาทำต่อให้สมาชิกได้รับชมกันนะก็ได้เลข5นะฮะ ออก57นะครับ ก็ทั้ง2สูตรเลยฮะจะเป็นสูตรเก่าทั้ง2สูตรต่อจากงวดที่แล้วนะฮะสมาชิกนะก็ให้สมาชิกดูให้มันจบนะฮะใครที่ยังไม่รู้วิธีคิดวิธีทำนะครับก็ให้ดูให้มันจบนะฮะก่อนอื่นผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับสมาชิกนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทอนนักคำนวณด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะก็ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะสมาชิกนะ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะฮะทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะก็ชัดเจนนะฮะคำเตือน ทุกๆข้อมูลนะฮะที่ผมลงให้ที่ผมคำนวณสูตรให้ทุกๆคลิป มีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกอย่างชัดเจนนะฮะ ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ทุกสูตรทุกๆการคำนวณนะฮะผมก็ได้คำนวณตามสถิติหวยที่ออกมาแล้วทั้งสิ้นนะครับ ส่วนจะเดินหน้าจะมาตามที่ผมคำนวณหรือเปล่าอันนี้อยู่ที่ขึ้นอยู่ที่ตัวของสมาชิกนะครับจะนำไปพิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองผมไม่มีสิทธิ์นะฮะจะไปบังคับสมาชิกให้เชื่อตามที่ผมคำนวณได้นอกจากตัวสมาชิกเองนะครับก็เข้าใจตรงกันตามจุดนี้เมื่อวานนี้นะฮะ นะครับหลังหวยออกนะฮะผมได้มาอัดคลิป นะครับ ผมต้องมาขอแก้ไขด้วยนะฮะสำหรับเด่นบนชน2สูตรนี้นะฮะ สับสนนะฮะเพราะช่องผมมี2ช่องช่องแอปทอนตำราพารวยกับช่องแอปทอนนักคำนวณนะฮะก็จะเป็นช่องผมทั้ง2ช่องเลยนะช่องนี้ผมไปเช็คดูแล้วนะฮะสมาชิกขอโทษขออภัยด้วยผมไม่ได้ลงในช่องนี้นะฮะ ที่เข้าคู่ชุด7171เนี่ย2 0เนี่ย ผมลงเป็นคลิปสุดท้ายในช่องแอปทอนตำราพารวยนะฮะสำหรับ2สูตรนี้นะครับเดี๋ยวผม เดี๋ยวสูตร สูตรนี้นะครับ ผมจะไปลงในช่องแอดทอนตำราพารวยเหมือนเดิมนะฮะสมาชิกนะก็ใครที่ยังอยู่ในช่องแอดทอนตำราพารวยก็เข้าไปดูได้นะครับ พอลงในช่องแอดทอนตำราพารวยแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอานะฮะ งวดที่จะถึงนี้ที่คำนวณเสร็จสับเดี๋ยวผมก็จะมา ลงให้ในช่องนี้เหมือนเดิมลงเป็นตัวเลขให้เลยนะฮะสมาชิกนะอยู่ทั้งสองช่องก็จะได้รับชมกันเหมือนเดิมนะฮะสมาชิกขอชี้แจงตามนี้สำหรับสูตรนี้นะฮะ เมื่อกี้เข้าคู่โต๊ดเลย7117นะฮะเดี๋ยวมา ชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยนะสมาชิกนะอ่ะมาดูวิธีคิดวิธีทำเด่นล่างตัวเดียว นะครับเอาสูตร เก่าสูตรนี้ก่อนนะสมาชิกนะเด่นล่างตัวเดียวนะฮะสมาชิกนะก็เดินตามนี้จริงเลยนะสมาชิกนะเดินมาเดินมาเดินมา งวดที่1/11/64นี่หลุดนะฮะสมาชิกได้เลข6ออก95นะหลุดผมก็ ติ๊กไว้เลยว่าหลุดนะฮะผิดนะฮะพอผิดผมเห็นสูตรมัน สูตรมันเดินดีนะฮะ ผมก็งวดเมื่อกี้งวดวันที่16/11/64ก็นำ มาคำนวณต่อยอดให้สมาชิกนะ ได้เลข5นะสมาชิกนะผลออก นะครับ ผลออก57นะครับสมาชิกผลออก57นะครับ ก็ถูกนะฮะหลังจากหลุด งวดที่ออก995หลังจากหลุดก็มาเดินต่อนะฮะสมาชิกก็ตามนี้เลยสมาชิกเก่าๆในช่อง ก็จะรู้ก็จะเห็นนะฮะ สำหรับสูตรนี้นะครับสมาชิกนะ ก็มาที่เลข5นะสมาชิกนะก็มาที่หลัก10นะฮะส่วนมากเห็นไหมฮะสมาชิกทางเดินเลขจะมาที่หลัก10นะฮะสมาชิกนะ ดูนะฮะมาลงไป หลักหน่วยแค่งวดที่ได้เลข9แล้วออก79เนี่ยงวดนั้นก็มาหลัก10นะฮะงวดนี้จะมาหลัก10หรืออีกหรือเปล่าจะได้เลขตัวไหน นะสมาชิกนะไปดูวิธีคิดวิธีทำพร้อมๆกันเลยสำหรับสูตรเก่าสูตรนี้ นะครับสมาชิกอันนี้ก็คืองวดที่แล้วนะฮะสมาชิกนี้สูตรได้เลข5นี่ฮะ อันนี้งวดนี้สูตร นะครับอ่ะมาดูนะครับวิธีทำกันเลยนะฮะ นำหลักหมื่นนี้บวกกัน2ครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยอีก3ครั้งนะฮะแล้วก็มาบวกหลักสิบล่างอีก1ครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลข8คงที่ นะงวดนี้บวกลองบวกกันมาดูนะฮะสมาชิกผม ไล่บวกมา 3-4 รอบนะงวดนี้ได้เลข0นะฮะลงท้ายด้วยเลข0ก็หมายความว่างวดนี้เด่นตัวเดียวนะฮะ ล่างนะฮะสูตรนี้นะได้เลข0นะสมาชิกนะก็ตามนี้เลยนะสมาชิก นะครับ จะมาหรือเปล่าสมาชิกใหม่ที่ยังไม่รู้วิธีคิดวิธีทำก็แคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิก งวดที่แล้วได้เลข5นี้นะฮะ งวดนี้ได้เลข0นะครับสมาชิกก็ตามนี้เลยนะครับแคปสูตรไว้เรียบร้อยไปเติมเลยฮะสมาชิก เติมต่อจาก บินเก่านั่นเลยฮะสมาชิกนะ ก็จะเป็นสูตรเก่านะฮะงวดนี้ได้เลข0นะฮะสมาชิกนะ 0จะมาล่างไหมฮะสมาชิกก็ให้สมาชิกพิจารณาเอาตามสูตรนะครับสมาชิกนะ ก็ให้สมาชิกพิจารณาเอาตามสูตรนะครับ ลงให้งวดนี้เป็นงวดที่3นะฮะ งวดวันที่1/12/64นะฮะลงจริงให้เป็นงวดที่3นะครับสมาชิกนะสมาชิกก็แคปสูตรไว้ได้เลยนะฮะสมาชิกใครที่ อยากได้สูตรนะฮะ งวดนี้ได้เลข0จะมาไหมก็ให้สมาชิกพิจารณาเอาเองนะสมาชิกนะอ่ะเรียบร้อยไปสูตรที่1สูตรที่2ไฮไลท์นะครับเมื่อวานนี้คนได้กับสูตรนี้เยอะนะฮะทั้งในกลุ่มไลน์ผมก็ลง ให้เน้นๆตัวเดียวเลยล่างนะฮะฟันเจาะตัวเดียวเด่นล่างตัวเดียวเลข7นะฮะ ทั้งกลุ่มไลน์ทั้งหน้าเฟซ นะฮะถูกกันเยอะแยะสำหรับสูตรนี้นะฮะเด่นล่างตัวเดียวนะฮะ ผมก็จับไปประกบกับ อีกสูตรหนึ่ง ของผมลงไปในช่องแอดทอน ตำราพารวย นะฮะนี่ฮะ เดี๋ยวผมเสร็จอันนี้จะเป็นของช่องแอดทอนตำราพารวยนะฮะสูตรเด่นล่างตัวเดียวเลข5อันเนี้ยเดี๋ยว เสร็จจากช่องนี้เดี๋ยวผมก็จะไปอัด ใน สูตรนี้ในช่องแอดทอนตำราพารวยนะฮะก็เข้าไปดูได้ในอีกช่องหนึ่งนะฮะสำหรับสูตรเลขวิ่งตัวนี้ เมื่อกี้นี้ชนกัน2สูตรนี้ก็5 7ก็เข้าเต็มๆเลยนะสมาชิกนะก็ตามนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ นะครับมาดูสูตรนี้ช่องนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปอีกช่องหนึ่งนะสมาชิกนะสำหรับช่องนี้ก็นี่ฮะ เมื่อกี้ได้เลข7นะสมาชิกก็เข้าตามนี้เลยนะฮะเป็นสูตรเก่านะฮะผลออก5 7นะสมาชิกนะผลออก5 7นะครับ7นะครับก็มาที่หลัก หน่วย นะครับตรงตามปกนะฮะสมาชิกนะก็ถูกนะครับ ลงให้สูตรนี้งวดแรกงวดเมื่อกี้นี้ก็ถูกนะ ก็7ตัวเดียวเลยนะฮะสมาชิกสำหรับสูตรนี้นะครับ คนถูกกันเยอะแยะก็ดีใจกับสมาชิกนะฮะเลข เด่นวิ่งล่างตัวเดียวสูตรนี้ลงให้ทั้งหน้าเฟซ ทั้งช่องนี้นะครับ สมาชิกนะอ่ะมาดูวิธีคิดวิธีทำนะฮะงวดที่แล้วนี่ก็คือวิธีทำได้เลข7นี่นะฮะสมาชิกนี่นะ อ่ะงวดนี้ได้เลขตัวไหนไปดู นะครับ นี่ฮะสมาชิกงวดนี้ นะครับอ่ะมาดูวิธีทำกันก่อนนะฮะ นำหลักหมื่นนะฮะมาบวกหลักพันนะฮะแล้วก็มาบวกหลักร้อยนะครับแล้วก็มาบวกหลัก10นะครับหลัก10 2ครั้ง หลัก10เลขหน้าครั้งที่2นี่2ครั้งนะฮะ บวกกันมาเลยฮะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยงวดนี้ได้เลข6นะสมาชิก6ล่างนะสมาชิก นะครับงวดนี้สำหรับสูตรนี้งวดที่แล้วได้7ล่างตัวเดียวเพียวๆเสียวๆงวดนี้ได้เลข6นะสมาชิกนะเลข6จะมาล่างหรือเปล่างวดที่จะถึงนี้งวดวันที่1/12/64ก็ให้สมาชิกพิจารณาเอาตามสูตรนะวิธีคิดวิธีทำ มีให้สมาชิกดูอย่างชัดเจน อยู่ขึ้นอยู่กับตัวของสมาชิกนะฮะ ที่จะตัดสินใจในการนำไปพิจารณาเอาเองนะฮะผมไม่มีสิทธิ์บังคับสมาชิกนะฮะให้มาเชื่อตามที่ผมคำนวณนะฮะ ทุกๆสูตรผมคำนวณตามสถิติย้อนหลังหวยที่ออกมาแล้วทั้งสิ้นส่วนจะเดินหน้าจะมาตามนี้หรือเปล่า งวดที่แล้วนะฮะ เทียบกันง่ายๆงวดที่แล้ว ก็คำนวณย้อนหลังเหมือนกัน นะครับ มันได้เลข7นะครับ คาดเดาตามสูตรได้เลข7มันก็มาที่เลข7อันนี้นะครับ คาดเดาตามสูตรได้เลข6งวดต่อไปมันจะมาหรือเปล่าอันนี้แหละฮะให้สมาชิกพิจารณาดีๆนะครับก่อนที่จะนำไปเล่นอันนี้ก็คือเข้าใจตรงกันนะสมาชิกนะวิธีการคิดคำนวณสูตรก็จะเป็นแบบนี้นะฮะถูกผิดผมก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับอ่ะมาเติมเลย นะครับ งวดที่จะถึงนี้นะฮะเด่นล่างตัวเดียวประจำช่องแอดทอนนักคำนวณได้เลข6นะฮะสมาชิกนะ6ตัวเดียวเพียวๆเลยจะมาหรือเปล่าอันนี้ก็สมาชิกพิจารณาเอาลงให้งวดนี้สำหรับสูตรนี้ นะครับเป็นงวดที่2งวดประจำวันที่1/12/64นะฮะสมาชิกนะสมาชิกคิดว่า เลข6จะมาไหม นะครับจะมาในตำแหน่งไหนก็ดูทางเดินเลขเอาที่ผม นะครับมาร์กสีไว้ให้นะฮะสมาชิกนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสมาชิกนะ ก็สองสูตรชนกันลืมนะฮะ อันเนี้ย สมาชิกผมชนให้สองสูตรนะฮะ นะครับเมื่อกี้นี่สองสูตรนี้ก็ชนกันที่ไม่ชนนะฮะสูตรแรกได้5สูตรที่2ได้7ออก5 7เลยนะสมาชิกก็ตามเนี่ยนะครับ งวดนี้เลขไม่ชนกันอีกนะสมาชิกนะสมาชิกพิจารณาดีๆนะฮะ งวดนี้เลขไม่ชนกันอีกนะ0660หรือเปล่าฮะสำหรับเลขล่าง ก็ให้สมาชิกพิจารณาเอาอันนี้ผมเทียบสูตรให้เฉยๆให้สมาชิกพิจารณาเอานะฮะสมาชิก ชอบก็นำไปพิจารณาเอานะฮะช่วงท้ายๆนะผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับช่อง แอดทอนนักคำนวณฮะเป็นช่อง นะครับเพิ่งเปิดใหม่ช่องของผมช่องที่2ช่องแอดทอนนะฮะก็มาฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะฮะคำเตือนนะครับ ผมนะฮะกลัว นะครับ จะผิดกฎทางช่อง YouTube นะฮะเดี๋ยวทางช่อง YouTube จะปิด สร้างรายได้ผมนะฮะผมก็ต้อง ฝากคำเตือนไว้ทั้งหัวทั้งท้ายคลิปด้วยนะฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะสมาชิกนะ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะฮะทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะก็ชัดเจนนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นอยู่ที่ตัวของสมาชิกจะตัดสินใจเองนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นคลิปอะไรนะสมาชิกก็จะเป็นสูตรเก่า นะฮะต่อจากงวดที่แล้วเหมือนกันนะครับ เข้าจริง นะฮะจะเป็นสูตรไหนอ่ะพรุ่งนี้เอาเป็นหลักหน่วยล่างแล้วกันนะสมาชิกนะหลักหน่วยล่างเข้าต่อจากงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วได้เลข7กับเลข9หลักหน่วยล่างนะฮะงวดก็มาที่เลข7งวดนี้จะได้เลขตัวไหนก็ไป ดูพร้อมๆกันพรุ่งนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ